ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งรถไถไถนา กับสูบน้ำใส่เขาน้ำโอ้สูบน้ำใส่หม่องเขาสิไถนะพี่น้อง คืนฝนตกกะ ตกแห้งเติบอยู่ แต่ว่าหม่องไฮ่โน่นๆหม่องนี้ มันเป็นไฮ่นามันสูงเนาะมันก็ต้องได้สูบน้ำใส่ สูบใส่ให้รถเขามายองให้รถเขามาปั่น รถปั่นก็ กำลังปั่นอยู่ ทงอื่นอยู่ นี่สูบน้ำใส่พี่น้องนี่นี่ เออหลังจากเกี่ยวเขาหน้าปังออกแล้วก็ ตีเฟี้ยงน้ำก้นเลยพี่น้อง เออมูรถเขาว่ามัน จังบ่ตียากเนาะมันบ่แกนมันบ่อันนั้น มัดเฟี้ยงบ่ง่ายเนาะ เออมัดเฟี้ยงเลย มารอมาเบิ่งให้นี่กันนะครับ สิลงหน้าปีต่อได้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ มาครับตามมาครับ นี่ให้นี่เขา ตีเฟี้ยงไปรอบนึงแล้ว วาง สามสี่มือขึ้นหลังเฟี้ยงกำลังเน่าพี่น้องโอ้เอเล่ดีดี เออเป็นตัวเมเล่ไหม <laughs> เข้าใจว่าคำว่าเป็นตัวเมเล่ <laughs> เป็นตาดำดีไหมพี่น้องเออ มันมีกาดำเนี่ยโอ้ยคักปวดหลอน เออ เกี่ยวเขาหน้าปังออกแล้ว ก็ตีเฟี้ยงมัดเฟี้ยงไว้ ให้มันเป็นปุ๋ยบอกง่ายๆเนาะ เออเป็นปุ๋ย อยู่ในดิน เอา หน้าปังเกี่ยวออกเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมการลงหน้าปีต่อ อืม โอ้ย มูรถไถกับทีมงานเก่าแหละพี่น้อง เขามาพากันมา ปั้นไว้รอบหนึ่งแล้ว ปั้นไว้ใส่ น้ำไว้ เออเหยียบเฟี้ยงใส่น้ำไว้ เออบัดนี้ก็ การปั้นอีกรอบนี้ก็สิแม่น ว่านล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ฝน ฝนตกเมื่อคืนนี่ เมื่อคืน กับเมื่อวานนี่โอ้ตกแห้งอยู่พี่น้องฝนไหม เออ ฟังข่าว ก็อยู่ทางหลายหม่องเนาะตกอยู่หลายหม่องหลายบอน เออแถวร้อยเอ็ดแถว อำเภอตะวัดบุรีอำเภอเชียงขวัญนี่ก็ตกพี่น้องนี่เบื้องท้องฟ้าเบิ่ง นี่ ท้องฟ้ามื้อนี้เด้นี่โอ้ยพุ่นมืดได้คืออยู่ นะครับนี่หมู่นี่เพิ่นบ่ทันได้ปั่นนี่บ่ทันได้ตีเฟี้ยงไว้ เพราะเป็นเกี่ยวหลัง หม่องนี้ นี่หม่องนี้ปั้นไว้แล้ว เออเกี่ยวหน้าปังแล้วก็สิเฮ็ดนาปีต่อไปสิตัวเนาะโอ้จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้อง เออไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็จมออกแอวแอกนี่หมู่เฮ็ดงานอยู่ทางบุญเฮ็ดบ่ได้เนาะยากนำโลกคือว่าน่ะ เอา เฮาอยู่ตรงอยู่ถามันดีแล้วตัว <laughs> เอา เบิ่งผุนพี่น้องเบิ่งผุนอู้นฟ้ามืดเออคือทางผุน นะครับมาครับย้ำมาครับ ซึกว่าน้ำหลายเติบ เออน้ำหลายเติบเต็มให้หน้าผุนน้ำฝนเนาะ เออน้ำเก่าเนี่ยน้ำใหม่เนี่ยมาเติม มันก็หลายสันตัวบาดนี้ วางหันไปเป้งออกหม่องท่อน้ำที่หม่องหัน ทางหนึ่งปัดอัดไว้ <laughs> บัดนี้พากันเอาไม้ไปทางออก จากโกนท่อตัว ยัดกระสอบเข้าไปในโกนท่อมันก็มี <laughs> โอ้ยจากแนวใดผู้หนึ่งเป้งน้ำออกผู้หนึ่งอัดไว้ <laughs> เอา มาเบิ่งพี่น้องรอมาทางนี้ครับนี่ ก่อนสิ ว่านเขาหน้าปี เออเลาะเบิ่ง สะก่อนตัว โยนไข่เบิ่งสะก่อนตัวเป็นตะถ่วมหรือบ่ถ่วมปีนี้ เอา ผู้ลางคนก็ว่าสิแล้ง ผู้ลางคนก็ว่าสิท่วม แปดสองหนเพราะว่า <laughs> โอ้ยจักสิฟังความไผเนาะ ท่วมบ่ท่วมบ่แล้งก็สิเฮ็ดไว้ตัว หน้าปีเนาะอาเทียนบ่ท่วม เออ คันเอาบ่เฮ็ดไว้คันน้ำท่วมพัด ยากนี่ไปแกล้งลงทะเบียน <laughs> เอาเงินแห่งยากนี่บัดนี้เจ้าบ่ได้เฮ็ดเจ้าคือไปแกล้งไปว่าเด้หั่น <laughs> โอ้ย สิมันยากเนาะ บ้านเมืองนี่ก็ได้ เอา ก็สิหว่านไว้อยู่ดอกพี่น้อง หว่านไว้อย่างดีพุ่นล่ะ เออท่วมบ่แล้งก็ เฮ็ดตัวหน้าเจ้าของ <laughs> คันบ่เฮ็ดก็สิรกเออคืออยู่นี่แหล้ว เฮ็ดไว้ตัวเนาะ คันบ่ท่วมมาก็ดีพอได้เกี่ยวได้หยัง โอ้ยไร่นี่มันเป็นไร่หนองไหมพี่น้องนี่ไร่ไร่ใหญ่ไหมนี่ไหม อัน หน้าปังว่าหัน รถเหยียบถิ่มบ่หน่อยนี่พี่น้องเขาให้นี่ มันมีน้ำเนาะ เออน้ำหลาย เออก็สิแล่นตักหน้าตักหลังเข้าไปก็สิ เหยียบเขาลงน้ำก็สิโอ้ยเสียหลายเติบอยู่ บอกแล้วก็ได้ เสียดายเขาอยู่ รถเกี่ยวก็ แล่นไปมันสิน้ำหลายนะมันก็สิเฟียดใส่มันสิล้มลงไปก็สิ ตักเอาน้ำไปน้ำตัว เอา หน้าปีแก่ไหม เออเฮ็ดปีบ่หันก็บ่คักบ่ได้บัดนี้ปีนี้ <laughs> ปีนี้แก่ไหม มาครับย้ำมาครับ นี่ให้นี่น้ำไหล นี่ไหมโอ้ย เบิ่งกัน รถเกี่ยวเขา หน้าปังว่าหันนี่พี่น้องนี่เห็นบ่พุ่น อันรอกันแท้นี่ก็บ่เกี่ยวให้เด้เดี๋ยวนี้ จะว่าฝ้าวไปหยังนี่รถกระไดพุ่นไหม เป็นห่วงสวยรวยยี่ไหมพุ่นไหม หน้าอยู่ติดกันนี่นะว่าคนแค่แดนกันนี่แหละ นี่ก็บ่เกี่ยวให้เพิ่นจังเป็นติดรถไหมบ่แม่ เพิ่นห่วงเขาในพี่น้องพุ่น เอาไว้ให้เจ้าของหน้าเกี่ยวไป ให้ไกลให้ได้บุโอ้ยไว้ก็ไว้หลายพุ่นนะพุ่น เป็นแถวไปดิพี่น้องพุ่น เพราะมันน้อยๆดิ เออ ก็พอเกี่ยวได้อยู่ดินี่เนาะ โอ้ย เห็นมาเกี่ยวปีหน้าก็จะเฮ็ดจังซี่เถอะเว้ย <laughs> รุดตวนผู้เป็นเฮ็ดหน้าเนี่ยเนาะ เออเห็นว่าก็ได้พุ่นแม่ เป็นเว้าก็ที่ว่าเว้าพื้นกันเนาะ <laughs> เอ้ยพุ่นแม่ห่วงเขาแม่น แดงใจวายอยู่นี่แม่ก็พอเกี่ยวได้อยู่ดิ นี่แหล้ว สิได้เขาจังไดเนาะ เออ รถเกี่ยวก็เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน ค่าเกี่ยวเพิ่นบ่ลดลงให้เด้นี่ เอาเต็มเป๊ะๆเด้ค่าเกี่ยวเพิ่น โอ้ยบ่จะเว้าหลายดอก เก็บคอ <laughs> เอาเลาะเบิ่งได้พี่พี่น้องมันจังบ่ซีเรียส เลาะเบิ่งหม่องสิเฮ็ดใหม่พี่ อืม เบิ่งน้ำโอ้น้ำหลายน้ำหลาย มาครับย้ำมาครับ เอ๊ะว่าสิย่างหนีไปมาพ้ออีกเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ บ่แม่นเว้าเล่นนี่บ่แม่นเว้าโพดดินี่เขาแม่พุ่นแม่มีแต่ห่วงเขาดิพุ่น พุ่นอ่ะโอ้ย แต่ห่วงเขาไว้สวยอยู่พุ่นแม่รอกันแท้แม่ โอ้ย นายเนาะ เออ เกี่ยวไป พ่อแล้วมือแล้วเว้นแล้วงานแล้วให้ มาครับตามมาครับ นี่เมื่อวานน้ำพอดีเลยพี่น้องมาเมื่อนี้น้ำหลายบัดทีนี้ ฝนตกซะเนาะ <laughs> เออว่างหันกำลังแรงเนาะว่างสองสามมื้อขึ้นหลังเนาะแดดก็แดด เออฮ้อนก็ฮ้อน ผู้ลางคนก็ย่านน้ำหมดนี่จาก เอาไปมา <laughs> ฝนตกมาใส่หลายเลยบัดทีนี้ นี่ให้นี่ก็เต็มเลยพี่น้อง พอดีแล้วว่ากับรถเขามาตีลง เออ พอดีกับรถเขามาปั้นมาหยังลงใส่ นี่ ถ้าพี่น้องเลาะเบิ้ง หน้ากันแท้กับบ่ทันได้ถางเลยเนี่ยโอ้ยหกก็คืออยู่ นี่ว่าสิมาถางแล้วก็ฝนตกซะก็เลย บ่ทันได้ถาง ซ่อมเชียงหมดแต่แล้ว เชียงตัดหญ้า นี่ก็ปั้นไปรอบนึงแล้ว โอ้ยเคยแม่น อันเฮ็ดหน้าดำเนี่ยงามคักโพดดีพี่น้องนี่คันมันมีกามีหยังเนาะ เออแบบนี้คันเจ้าของสิมาดำเอากะสิ แล้วง่ายบ่ล่ะสิเป็นเดือนบ่ติอยู่นี่เกิดบ่จ้างคน <laughs> เออก็มีแนวจ้างเขาก็ใครอยู่ตัวเนาะ เออคันบ่มีแนวจ้างนี่มันยากเด้สิมาดำอยู่นี่ จำเป็นก็ต้องว่านเอาพี่น้อง ว่านเอาซะ ห้าเทียมมันถ่วมคือเพิ่นว่า ถ่วมมากก็เสีย ลบทุนไปหลาย จะค่าจ้างคนดำ จะค่าปั้นหน้าไปซั่นแล้ว เออ นี่ไปแต่ปั้นดีดีพี่น้องตีลงนี่ก็ที งามเอเล่พุ่นแล้วนี่ เพิ่น โอ้ล่ะพี่น้องพุ่นล่ะฮอดต้นไม้ที่รีหมองเก่าพุ่นล่ะพุ่น เออเห็นบ่พุ่น น้ำเต็มไปหมด น้ำเต็มไปหมดถูไห้เลย มาครับเยี่ยมมากครับ ครับพี่น้องครับนี่ทงนี่เพิ่นว่านเรียบร้อยเลยโอ้เฮ็ดแล้วก่อนหมู่เลยนี่ นี่ ย่านบ่ทันน้ำย่านน้ำหมดปะนะ <laughs> เออ เออนี่ว่านเรียบร้อยแล้ว ว่านแล้วก็สูบน้ำออกซะตัว <laughs> อ่ะ เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เออเลาะหน้าซ้ำนี้ล่ะคลิปนี้เอาคลิปหน้าจังพอกันไหมครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ